Listen ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยมึง แต่ระหว่างนั้น
เดี๋ยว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 พี่ไปเอาถุงก่อนนะ
พี่แชมเป้สักด้วยเหรอครับ
<laughs> ใช่ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะเป็นไง ดูออกไหมว่ารูปอะไร
ผีเสื้อเกาะอยู่บนอะไรอะครับ
เอ้าทำไมมองไม่ออกอะผีเสื้อก็เกาะอยู่บนแก้วไง
แก้ว
ใช่ เป็นไง สวยไหมครับ
โห อีเจมาว่ะ กอชมพูด้วย
นี่นางจะไม่รู้เลยใช่ไหมว่าใครๆเขาก็เกลียดนาง
สวัสดีค่ะเจ๊
อีคิมเบอรี่ นี่หล่อนเป็นไรฮะ ทำหน้ามันหล่อนชัยตูดอะไรขนาดนั้นน่ะ สงสัยกินยาคุมมากสินะ ดูสิ หน้าปลุเชียว นั่นหน้าหรือถนนลูกรังคะ
อุ๊ย เจสักเหรอ
ใช่ สวยไหม
ผีเสื้อ ก็อยู่บนอะไรอะ
นี่มึงโง่จริงๆ มองไม่ออกเหรอ ก็เกาะอยู่บนแก้วไง
แก้วอะไร
กูชื่ออะไร
แชม
แชมอะไรล่ะ
แชมเปญไง
เออ อีง่าว ก็เกาะอยู่บนแก้วแชมเปญไง ก็เกาะอยู่บนแก้วแชมเปญไง
เช็ดเค้ก มึงจำได้ใช่ไหม
อ้าวเป็นอะไร ทำไมยูไม่ชอบคนมีรอยสักด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนี่ทำไมทำหน้าเหมือนโดนอะไรใช้ตูดแบบนี้เป็นอะไร
เจ๊แชมเปญ
อะไรนะ
เจ๊แชมเปญใช่ปะ
อืม
นี่หนูเอง
เป็นใครอะ
คิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่เหรอ คิมเบอร์รี่
สวัสดีค่ะเจ
อีง่าว
ว้าวเฮ้ยนี่มึงไปทำอะไรมา
มึงอะไรแจ๊ไปทำอะไรมา
มึงหมดไปกี่แสนเนี่ยหน้าเป็นแบบนี้อะฮะ
ช่วยดูหนังหน้ามึงด้วยว่าหมดไปกี่ล้านว่าแล้วคนอะไรชื่อแชมเป้
ผีมึงเนี่ยชื่อคิมมี่อะฮะ
กูไม่คิมมองสิแย่กันละกัน
ขยะแขยงอีบ้า
แค่นี้นั่นเป็นขยะแขยงที่กูอะงับเข้าไปเต็มปาก
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงล่องไป